สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็สวัสดีและสบายดีเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ได้เข้าสู่ช่องแม่น้องปามี่อีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ได้เดินทางมาบ้านศรีวิไลพี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาหา จักสิว่าจั่งใดเอื้อยหรืออ้ายก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อแต่ก็ ลองเข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นเนาะ
เอ๊ะ
บ่ฮู้ ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นหรือว่ายังบ่ฮู้อายุเพิ่นเนาะ ก็ได้ เดินทางมา หาเพิ่นครั้งแรกเนาะก็โอเคเข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เดินทางเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ อันนี้ก็คือเฮือนเพิ่นบ่แนวใดเนาะหรือว่าอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นบ่ แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะเข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นเลยเนาะ สิเอิ้นว่าเอื้อยว่าน้องก็ยังบ่ฮู้เนาะสิเอิ้นว่าจั่งใดก็ยังบ่ได้ถามอายุเพิ่นเนาะ อ่าสบายดีเสมย
โดยสบายดี
โดยอ่า โอ้โหขึ้นคันไดเฮือนเพิ่นก่อนเด้อ
อืม
อ่าสบายดี
โดยสบายดี
สบายด
โดยี จักสิเอิ้นเอื้อยเอิ้นอ้ายดีเนาะเพิ่นอายุเท่าใดเด้นี่เนาะ
สาม
สามห้า
อ้ายเด้อ
สามแปด
อ้ายสามแปดบ่
อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอ้ายแม่น้องปามี่อยู่เนาะแต่
อื ม
โดย
นี่ก็สิอายุส่ำแม่น้องปามี่แหละสามห้าเนาะ
เอ้ย แม่นของพอแล้วสายสายฉันน้องหน้าว่าเมียน้องปามี่ปามี่
โดย โดยเคยมาหาน้องงา
โดย ยินแต่ชื่อโดย
โดย แม่น้องปามี่นี่แหละ
อืม
มาหาน้องงาตอนนั้นกะ
โดย
เป็นจั่งใดเอ้ยอ้าย
อืม
อยู่ดีมีแรงอยู่บ่
ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่
แต่ขออนุญาตจักหน่อยเนาะ
อืม
ก็อยู่ไปนั่นนี่แหละน้องเอ้ยบ่มีแนวจะเฮ็ด
เพิ่นเพิ่นเพิ่นชื่อหยังน้ออันผู้หญิงนี่
ชื่อ วัน
ชื่อวันเนาะ
โดย
อ้ายเด้อซะ
อ้ายเพิ่นเด้
ชื่อ
ชื่อสิงห์บ่
โดย
อ
อ๋อื
ม
อ้ายเพิ่นชื่อสิงห์เนาะแต่ว่าเพิ่น ผู้นี้ก็ชื่อวันเนาะ
โดย
โดย
บ่หนาวบ่เอ่ย คือว่าลมวอยๆแท้
ถ้าบ่เอิ้นจังเชื่อมันฮ้อน
อืม
โดย
จักเดือนได้เอ่ยถือพาน่ะ
แปด
มันสิคลอดแล้วนี่มันสิคลอดแล้ว
ใกล้สิ
แปดเดือน
นี่ไป
คลอดแล้ว
แปดแปดเดือน เก้าเดือน
อืมเจ็ด
เดือนนี่แหละ
แปดเดือนเก้าเดือนก็
แต่ว่าเพิ่นก็เป็น สามีภรรยากันเนาะ
โดย
โดย
อืมเป็นผัวเมียว่า
ไป
เป็นผัว
ซั่นซะ
พานอันไปนั้นมาแล้วครูมาพูดมาแล้ว
เมียนั่นแหละแต่ว่าจัง
ไปกวดแล้วเพิ่นว่าผู้หญิงกับผู้ชาย
เทิก
โอ้ยเถิกส่ำเนาะ
โดย
<laughs> ได้ลูกชาย
อืม
โดย
ดีใจนำเด้อเนาะ
พุ่นแหละ บ่อนโกดกับบ่อนทางไป ห้วยยางพู้นแหละ
ไปกวดหั้นบ่
โดยชุชลาเจ้า
สุชลา
อืม
ย่าง
โดย ๆ ไผพาไปเอื้อย
บ้านบ่าวลาวแหละ
ไผพาไป
พูดถึงสง่า
เจ้าน้องอ่ะบ้านป้ามีว่าแหละแม่ป้ามีว่าแหละ
อืม อ๋อ
โดย น้องงาพาไปบ่ครอบครัวน้องงาจั่งซี้บ่
ทาง
แม่น
โดย
พาไป
ครอบครัว
อืม
ไปเอ็กโกเบิ่งเพิ่นว่าเป็นผู้ชายเนาะลูกเจ้าเนาะ
โดย โดย
โดย
ผู้หญิงผู้ชายก็เอาเนาะเอื้อยเนาะอ้ายเนาะ
โดย ต้องแข็ง
ลูกเรา
เอาสบาย
แรง
แม่นขอ
โดย
บ่ตินะ
แต่เก่ง เนาะ
เป็นคนละพ่อนะ
โดย
แม่น
เอาพ่อมัน
แต่ว่าซุมเจ้านี่ก็อยู่กันมาจักปีแล้วนี่
พ่อ
อ่า
ถ้ากับปีนี้ชามชามปีตัวนี้แหละ
ปีที่
สาม
อยู่นำกันหั้นบ่
แม่น
อ๋อสาม
อืม
อันนี้ก็หากระตั้งปีนี้ผู้ชายนี่
ปีแล้วเนาะ
อันเรือนนี่บ่
โดย
แม่นทางช่องเบาเล่าแหละ
โอ้ ช่องวาลาพาเพลินพู้นบ่
โดย
อ๋อเรือนนี่บ่าวลาวเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้นี่นะ
อ๋อ
แม่น
โดย
อ๋อ
อืม
อ้าวแต่ก่อนเจ้าอยู่ไสซั้นน่ะ
พุ่นอยู่ลุมผู้พ่อพ่อบ่เตียงก็มาตะกี้
แต่ก่อนพู้น
อืม
อ่าคือน้าบ่าว
หลายคนทางนั้น
น้าบ่าวบ่ถือกับดอนเพิ่นสั่งแล้วว่านี่แหละ
โดยอยู่กับพี่กับน้องบ่แต่ก่อน
อยู่ชะมดอะ
ก็คือเนาะ
โดยเฮาเฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้นะ
อื
โดย
ม
นั่งกินจังซี่หั้นน่ะเนาะแล้วก็บ่ถือกัน
โดย เป็นแนวใดจั่งเฮ็ดบ่ได้หรือว่าเป็นญ้อนหยังน้อ
หน้า เฮา
บ่ อันเป็นญ้อนหยังซุมเจ้าจั่งเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่ได้หั้นนะ
เฮ็ดดำนาดำหยังบ่ได้นำเพิ่นหั้นนะ
ตาก็ตายแล้วตาบ่นำ
ตาเอ้ยนี่มันเป็นนำไปกวดแล้วเขาว่าเส้นประสาทเฮาสายตาเฮา
ตาบอดบ่
โดย
ตาบ่เห็นหุ่งเนาะ
แม่น
เห็น
อืม
คันเว้าง่ายง่ายก็ตาเพิ่นบ่เห็นหุ่งก็เฮ็ดหยังบ่ได้ประมาณนี้เนาะ
ก็ แม่น
โดย
ตะกี้ก็ชอบกึ่มเขาสว่างจิตใจสว่างพาไปแล้วกวดแล้วเขาว่าบ่ได้
อืม
เป็นนำสายตาเส้นประสาทเฮานะ
โดย
ก็คือทางผัวเดะซะ ทางอ้ายเดะซะ เป็นจั่งใดอ้าย ตาอ้ายน่ะ เห็นหุ่งเห็นบ่น้องนี่
เป็นแบบ
เห็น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 ก็เห็นเงาๆช่วยสีขาวปะเงาๆ
โดย
อืม เห็นเห็นบ่ชัดเจนว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
แม่น
เคยไปกวดเคยไปรักษาแล้วแม่นบ่
อืม
โดยเคยไปแล้วไปนำเขาชาวกึม
เคยไปแล้ว แต่ว่า
อื
เขาสว่าง
ม โดย โดยเพิ่นพาไปเนาะ
โดย
โดย
ทางเพิ่นก็
แต่เพิ่นว่าจั่งใดน้อ ท่านหมอเพิ่นว่ารักษาได้บ่จั่งใด
ตอนนี้ไปถามหมอ
ก็
อืมเพิ่นไปรับโทรศัพท์ก่อนซะ
โดย
อันนั้น
อ๋อ ทางอ้ายเพิ่นก็ได้
คือว่าบ่ได้พาดอก
รับโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
ก็ดีแต่มีโทรศัพท์เอื้อยเนาะ
โดย
เฮ็ดแนวใดจ๊ะจั่งรู้ว่าเพิ่น ไผโทรมาแบบว่าเราสิโทรหา
ยินแต่เสียง
สิโทรหาได้เดะซะ เฮ็ดจั่งใด
มันก็ลูกตาปุ่มมาแล้วเนาะ
เราจื่อปุ่มจื่อหยังแล้วลูบไปเนาะ
แม่น
แม่น
ถูกไปตำไผแล้วก็อย่า
แม่น
โดย
ขอโทษแล้ว
<laughs> เนาะเราตำไผก็อย่า
โดย
เราบ่รู้เราบ่เห็นเนาะ เพิ่นก็เพิ่นก็
โดย
ไผผู้นั้นก็เพิ่นก็บ่โทษดอก เพราะว่าเราบ่รู้เราบ่เห็น มีแต่งุมไปซื่อซื่อ
โดย
อืม กินข้าวกินน้ำแล้วเอื้อย อ้าย
กินปลาปลามื้อเช้าก็เบิดมื้อเช้านี่
อืม
ตอนเพลยัง
ก็เป็นหยังก็คือ
ตอนเพลยังบ่มีแนวกิน แต่ว่าตอนเช้านี่กินแล้ว
โดย โดย
กินแล้ว
แบบนึ่งข้าวนึ่งหยังเฮ็ดจั่งใดซะ บ่ย้านไฟไหม้เรือนไหม้ชานใส่บ่พู้
เด้น่ะ
ป๊าดโธ่ ทางเรือนชานของอ่าเอื้อยเพิ่นก็เนาะ
ก็สิงมเอาหั้นแหละเนาะ
แม่น
สิงมเอาแหล้ว
สะอาดสะอ้านคักหั้นเดะ
คิดว่าเพราะว่าเพิ่นก็บ่เห็นหุ่ง เวลาเฮ็ดกินนึ่งข้าวประมาณนี้ก็สิ เอามือสัมผัสเอาบ่
แต่ต้องเอามาทางนี้ก่อนไปน้องว่ามาหนึ่งมาใกล้ๆซะ
อืม
โดย
อืม แบบคือทาง อ่า เอื้อยเนี่ยตั้ง ตั้งใจเอาเลยบ่ลูกในท้องนี่
ตั้งตั้งเอา
ตั้งใจเอา
โดย
อืม
ถ้าว่าพ่อแม่มาไปบ่ได้อาศัยตักน้ำให้กินหั้นนะ
ว่าง่ายง่ายเนาะ แบบว่าพาไปหั้นไปนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าทางซุมเจ้านี่ได้พ้อกันได้จั่งใดน้อนี่
แม่น
ไปทางใดคือได้มาพ้อรักกัน <laughs>
เออ
ตอนนี้พ่ออยู่พู้นอยู่ชูนชวันซะ
ก็
อืม
นวด
ศูนย์นวด
อยู่ศูนย์หมอนวดบ่
แม่น
แม่น
ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายก็เป็นหมอนวดเบิดสอง
แม่นแหละ
ทั้งสอง
อืม
อ๋อ
บ่ย่างก็เช้านำเพิ่นนี่แหละเจ็บเอ็นคอเพิ่นนวดให้เช้า
อืม เพิ่นเขาเจ้ามาหาฮอดพี้บ่อ้ายเอื้อย
โดย
อืมทั้งหัวลาวหัวยาง
อืม แบบว่า
อ๋อ เพิ่น สรุปแล้วเพิ่นก็ไปพ้อกันอยู่ศูนย์สวรรค์ เอ้ย อยู่แขวงสะหวันเรานี่เนาะ
แม่น
แม่น
ก็คือทาง
พ้อรักกันว่าซั้นซะ
ทางเอื้อยทางอ้ายนี่ก็แบบว่านวดนี่ นวดแบบใดแหน่ นวดเส้นนวดหยังบ่
นวดเส้น
นวดเส้นเส้นนักเข่งบ่หั้นนะ
ปวด
เอ็น
โอ้
เส้นปวดเอ็นบ่
คอบ่หั้นนะ
เว้าง่ายง่ายบาง บางคนเป็นนี่ก็เป็นแรงเดะเนาะ ย่างนี่จนบ่ได้พู้นใด
โดย
อันเรื่องเป็นเส้นนี่เนาะ
อืม
แต่ทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่นก็สามารถนวดให้ได้เดะ สะพิน
ได้แต่ว่ามันผ่านมาสองคนสามคนยาได้ปกติเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
โดย
อืม
นี้เขาไปไทยแล้วเดี๋ยวนี้
อืมทาง
ปวดเส้นปวดเอ็นแล้วมานวดเนาะ
แม่น
อืม
นวดแล้วก็สิดีขึ้นประมาณนี้บ่
เพิ่นพวกพวกนั้นน่ะก็เขาย่างบ่ได้หั้น
ดีขึ้นกว่าเก่าเดะ
มาเอาดีอะดิ
โดย
ดีอยู่เดะ
อืม แม่นแล้วบาง
โดย
ดีนำเพิ่นนี่
คนก็ เป็นเราบีบเรานวดเราคั้นบางคนเนาะ
โดย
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 เส้นพลิกเส้นหยังว่าซั้นซะ
แม่น
โอ้
แค่มียาโนยาโนยายาโนสีเขียวให้น้อง
แล้วเราก็มานวดใส่กันเนาะ
โดย
อืม โดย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  เราก็เข้าใจก็ดีได้มีวิชาติดตัวอ้ายเอื้อยเอ้ยเนาะ
โดย
เราก็ยังไคแหน่ โอ้ บ่คืนคันว่าพื้นมันก็สิลำบากแบบคือแบบตอนที่ว่าลูกเต้าเกิดมาเดะ สิเบิ่งแนวใด
ลำบากตัวนี้แหล้วเว้าแล้วเนาะ
เนาะ คันว่าเจ็บท้อง
โดย
แต่ว่าเรือนเจ้านี่ก็บ่มีไฟฟ้าบ่เนาะ
กลางค่ำกลางคืนนี่แหละ
นี่
บ่มีมีแต่
โอ
แต่คิดได้อยู่
้แสงโซลาร์เซลล์
แต่บ่กุ้ม
แม่
ย้านบ่กุ้มนะ
แบบว่ามื้อนี้ก็คือว่า
มันบ่ได้แม่นบ่
ฝนก็บ่อันน่ะ อันน่ะ มันบ่แดดเนาะอ้ายเนาะ
มันบ่แดดย้านบ่กุ้มนั่นแหละ
โดย
อืม
จะดับจะนมอดจะดับจะนมอด
อืม ก็คือกินข้าวกลางค่ำกลางคืนนี่เนาะ
อาศัยงมกินนั่นแหละ
แต่ถ้าเว้าเปรียบเทียบว่ามีไฟบ่มีไฟเพิ่นก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
อืม
โดย
มันก็บ่มีผลปานใดวะ แต่ว่าสะดวกสบายในการที่ว่าชาร์จแบตโทรศัพท์บ่ประมาณนี้เนาะ
แม่น จะได้ตอนนั้น
อืม
อยากได้แต่สิประมาณนี้เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นหุ่งเพิ่นก็
ได้โทรศัพท์แบตโทรศัพท์บ่
มีไฟก็คือเว้าแหละบ่เห็นแสง
โดย
คันเห็ดฮ้อนตอนหญ้าออกมานี่ก็อยู่ใกล้ใกล้นี่คือสิบ่ได้กินเนาะ
โดย
บ่ได้กิน
มีแต่เขาเจ้าเอาเบิดเอาเมือเมือแล้วแกะให้กินแล้วก็จั่งได้กิน
แม่น
โดย
<laughs> เอ้อ นำบ่เห็นหุ่งบ่ติไผได้เรือนเพิ่นก็นี่ มีแต่ป่าแต่ดงอยู่ใกล้ใกล้นี่
โดยคัน
แม่น
คันคือเราก็เนาะเสมย
เห็นอยู่ป่าจ้ะน้องเอ้ย
แม่น
แบบว่ามาหาเห็ดหาหยังก็พอเป็นตาอยากแบ่งให้เพิ่นอยู่เนาะ
เฮ้
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็บ่เห็นหุ่งหั้นนะ
แม่น
ไปหาบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่คือคำเว้าง่ายง่ายก็ป่าเห็ดอยู่ดอกเบิ่งทรงนี่
ๆแม่นแล้วป่าเฮ็
แม่น
มีแต่ป่า
ดอยู่
อือ
อืม
<laughs> พ่อแม่พี่น้องสิให้เบิ่งเด้อ
ก็ ก็คือทั้งอ้ายทั้งเอื้อยนี่ก็อั่น
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่อยู่ป่าอยู่ดอนเห็ดปวกก็สิออกประมาณนี้
อ้ายนี่เป็นคนทางใดซะอ้าย
โดย
คนที่บ้านศรีวิไลเลย
โอ้ ไปทางเอื้อยเดะซะ
ผู้แขวงไกล
ใช้ขมวนหั้นแหละ
แขวงคำม่วน
ม่วน
โอ้
อืม
โดย ๆ ท่าแขกพู้นเดะเนาะ เพิ่นอยู่เนาะ
โดย เอ้ยตะกี้เอ้ยยังน้อยยังน้อยเขาเอามาแต่น้อยเขาเขาเลี้ยงใหญ่แล้วพอกันแล้วก็เขาให้ออกในชูนเขานะ
โอ้
เขาเท่า
เว้าง่าย
เขาหนวดจบแล้วว่าซะ
อืม อือ ๆ
แต่ว่าเจ้าน่ะบ่เห็นหุ่งนี่ ยังแต่น้อยๆพู้นบ่ตาบ่เห็นหุ่งน่ะ
แม่น แม่น
โอ้
เขาไปกวดว่าเป็นเป็นน้ำเส้นประสาทสายตาเฮา ไปกวดแล้ว
โดย
บ่ได้
อืม
อืม
ตอบบ่ได้
โดย ๆ ๆ ก็อย่าเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
จั่งใดก็ เราก็มีแต่ท่าเบิ่งแต่ลูกชายสิออกมาเบิ่ง
ลูกชาย แต่แดงๆเลยเนาะ
แม่น สิ
ลำบากตั้งแต่นี้เด้อ
สิมื่นตาเบิ่งโลกนี่แหละเนาะ
โดย
จักสิเฮ็ดจั่งใด
จะสิงานจะสิ
ย้านไปเอาข้าวไปป้อนใส่รูดังนั่นก็พอแล้ว
เป็น แม่น
แต่ละคน
<laughs> เนาะ สิงมแนวใดอันนี้
อืมคือตา
พ่อแม่
ก็
ไป
มือใหม่ซ้ำ
มือค้ำเอาเนาะ
โดย
ปากหูดังเราก็สิว่าสิรู้สึกเอานำมือเรานี่แหละคิดว่านะ
อืม มันเบิ่งเอา แม่นถ้าว่าเกิดมาได้ประมาณเดือนสองเดือนเอื้อยก็สิสัมผัสแล้วก็สิชินเองว่าซั้นซะ
โดย
โดยแม่น
เนาะ เดี๋ยวเพิ่นใหญ่มาแล้วเพิ่นสิรอดแถวนี้ ตกเทือนนะนี่เดะ
แม่นแล้วเพื่อเฮาสิไปพุ่งเลย
อ้าว ปอกแล้วติอยู่หลุม
โดย มีแต่ต่อซะพุ่นแหละเนาะ
เออลูกก็ลูกก็รู้อยู่ดอกเอื้อยอ้ายเอ้ย
โดย
ลูกก็ ก็คือทางเรือนเพิ่นนี่ก็ทาง อ่า ช่องของบ่าวลาวพาเพลินเพิ่นได้เฮ็ดให้เนาะ
โดย
นี่เพิ่น
ตะกี้เอ้ยอยู่ลุ่มมันก็หลายคนอยู่ดอกมาล่ะ
อืม
เตียงทองไผ
โดย
มา
บ่
บ่
เทื่อเดียว
ยาวบ่อัวบ่โอลิอันนี้
บ่าวเตียงทอง โอ้ หลายหลาย อ่าหลายหลายช่องเข้ามาถ่ายทำเนาะ
หลายช่อง โดย
โดย
แต่ว่าแม่น้องปามี่กับน้องเมยก็บ่เคยมาเทื่อเนาะ
แม่น ก็มาครั้ง
เออ
ถือว่าเป็น
แรกครั้งทำอิฐ
จื่อแล้ว
ครั้งแรก โดย
มีน้องปามี่กับน้องเมย
แม่น
โดย
โดย ทางเราก็ดีใจ
ชื่อตัวหนึ่งจักคืออะไรชื่ออะไร
บ่จื่อบ่เพิ่นขึ้นมาทำอิฐเพิ่นก็คิดว่าอันน่ะ
โดย
หยังเกาะ สาวบุญนา อันสาวบุญบ้านนาบ่ อ้ายคิดว่า
แม่น
คิดว่าคือเสียงนี่คือคือคุ้นกัน
เออ
โดย
มารอคือชาวบุญบรรณา
แต่ว่าแม่น้องปามี่นี่ก็เคยมาหาน้องงาเนาะ
อืม
อ่ะเพิ่นก็สิเคยได้ยินน้องงาเว้าให้ฟังเนาะ
โดย
โดย แม่น้องปามี่สิมาหาน้องงา
เสียงจากบุญนาก็คือเสียงน้องเมยแหละ
เออ ชื่อกันเสีย
เสียงคุ้นๆใช่
โดย
<laughs> โดยโดย
รถดิโก้มาแล้วพุ่นน่ะ
อืม ก็คือทางเอื้อยอ้ายก็หาปลูกผักปลูกหญ้าก็คือสิยากอยู่เนาะ
ยังบ่ยังบ่ทันได้ได้แน่ดอกน้องเอ้ยแบบนี้
คันเว้าว่าเฮ็ดหยังเพิ่นก็ยากยากอยู่เนาะ
อยากปลูกอยู่บ่แต่ละปีนี่เอื้อย
เด้มันปลูกอยู่หั่นปลูกต้นกล้วยบ่ต้น
<laughs> ปวด
ดอกไม้บ่นี่ผักบุ้งบ่ฮะ
อ๋อ ก็พอได้เด็ดกินว่าซั้นเนาะ ต้มลวกกิน
โดย
แพงลูกชายเพิ่นใหญ่มานี่ก็เนาะ
เนี่ย แม่
อืม โดย
โอ้ จักสิแล่นทางใดแหละ
แต่ว่าเรือนเพิ่นก็สิบ่หลังใหญ่ปานใดเนาะ
เนาะ พออยู่
ถ้าว่า ถ้าเว้าบ่ ถ้าเว้าว่าได้ลูกออกมาก็คันไปเป็นก็สิลำบากเติบ
ลำบากผู้แอ
<laughs>
จักสิ
ไว้จังบ่
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ้าเบิ่ง
บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหาเด้อเนาะ
โดย
อันน่ะ เรือนก็ใกล้ป่าอยู่ ตัดไม้มาแล้วก็เลียนลำอยู่แล้วนี่ขังให้เป็นคอกไว้ก็บ่เป็นหยังบ่มีปัญหา
โดย
ก็สิเอามือค้ำค้ำไปแหล้วเฮ็ดหยังก็เนาะ
โดย
แม่น
ว่าสิตัดไม้ตัดหยัง
เราก็หาเอาไม้มาตอก
โดย
แม่น หาไม้มาตอกแล้วเราจั่ง ถ้าเราบ่มีคอกเราย้านเราบัดบ่เห็นหุ่งเบิดช่องเนาะ
โดย
ลูกเราย้านไปไว ย้านเพิ่นตก
ไปไวเลย
ที่ว่ามาตัดไม้นี่ก็พี่น้องบ่ พี่น้องซุมเจ้าบ่
บ่
อ่าเป็นพี่น้อง ทั้งผัวนี่แหละ
อ๋อ
พี่น้องทางนี้
โดยพี่น้องทั้ง
โดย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 
ทั้งอ้ายเพิ่นเนาะ
ทางเอ้ยทางบ่มีดอกพี่น้อง
แม่น
โดย
อืม
เพิ่นตัดไม้ไปเฮ็ดถ่านบ่
หัว
เฮ็ดหัวสวนเฮ็ด
เฮ็ดหัวสวน
ให้แม่เขา
ช่วยแม่เขา ตัดไม้ให้แม่เขา
โดย
ทางเราก็จึงได้สาวพิณได้เว้าโอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็โดนพอสมควรแล้วเนาะ
โดย
เราก็สิได้พากัน
ลาเมือเนาะ
แม่นเราก็
โดย
มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ทางอ้ายเพิ่นพอได้
เขาเรียกว่าพ่อคุ้นคุ้นคือชาวบุญบรรณา
ซื้อไข่ซื้อหยังให้ไก่
บุญบรรณาตรง
โดย ทางเราก็น้ำใจเล็กๆ
เออ
ใจ
น้อยๆเนาะ
น้อยเนาะ
ใจหลายอยู่
โดย
พอได้
โดย
มีแฮง
ให้
โดย
อ้ายเพิ่นซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ปิ้งไก่ปิ้งกาคันไปซื้อไปซื้อปิ้งไก่ปิ้งหยัง
โดย
พุ่นแล้วหุ่น
นี่
สิได้อยู่เนาะ
ใกล้
ไผสิขึ้นไปซื้อให้ซะเอื้อยฝากนำเขาเจ้าบ่
พวกเรามาที่นี่แหละบนเนาะแม่น้องปามีว่าหั่น
โอ้แล้วฝากเพิ่นแล้วเพิ่นซื้อให้มากิน
โดย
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 โอ้จั่งใดก็อย่าเนาะเป็นกำลังใจให้เอื้อยอ้ายเด้อ
เพิ่นก็ได้ครอบครัวน้องงา
โดยเลย
โดย
เนาะที่แบบว่ายื่นมือเข้ามา
แม่น ช่วย
ช่วยประมาณนี้ ในด้านอาหารอยู่การอยู่การกินหั้นนะ
แม่นก็ให้ทางเอื้อยอ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะลูก
โดย โดย
เช่นเดียวกัน
ออกมาก็ให้แม่นลูกออกมาก็ให้
สาธุอยู่ดี
โดย
อั่นแข็งแรงให้
โดย
โดย
เกิดลูกง่ายๆว่าซั้นซะเนาะ
โดยโดย
จักง่ายจักยากดอกเอ้ยว่าทางนี้
โดย บ่ง่ายเอื้อยให้ง่ายเด้อให้ง่าย
ขอให้เพิ่นได้ลูกสบายเนาะบ
แม่น
โดย
่
แม่น
ลำบากได้ง่ายว่าซั้นซะ
แล้วก็ แม่นทางน้องก็สิได้มาเยี่ยมยามใหม่ว่าซั้นซะเนาะก็ดีใจสิได้มาในมื้อนี้ว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย โดยโดย
โดยอาทางน้องก็สิได้พากันขอตัวเมือก่อนเด้อ
โดย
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 อ่า
สบาย
สบายดี
สบายดี
ดี
โดยโดย
โดย
อยู่ป่าเลย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าแม่น้องปามี่ได้โอ้ได้ลมกับอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็คือว่าบ่เห็นหุ่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ว่าเพิ่นเพิ่นก็น่าสงสารเนาะบ่เห็นหุ่งก็สิลำบากแหน่ อันนี้ก็คือเรือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิอยู่สองผัวเมีย เมียเพิ่นก็บ่เห็นหุ่งผัวเพิ่นก็บ่เห็นหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเพิ่นก็อยู่ลำพังก็สิลำบากแหน่ อยู่กันแบบลำบากแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไฟฟ้าก็บ่มี เพิ่นก็มีห้องน้ำอยู่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะ แม่น้องปามี่ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเนาะ โอเค แม่น้องปามี่ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี